พี่เชื่อว่ามีสมาชิกใหม่นะคะหรือคนใหม่ที่ยังไม่เป็นสมาชิกนะคะอยากบอกพวกเราว่าตอนนี้พวกเราคะไทฟ่าไม่ใช่กรุงเทพอย่างที่เราได้ยินกันบ่อยๆนะคะเพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยนะคะมีประธานแต่ละจังหวัดนะตอนนี้นะคะเราได้ดำเนินการติดต่อนะคะติดตั้งเสร็จหรือยังเนี่ยแล้วแต่นะคะคือมีทั้งหมด75ใน77จังหวัดแล้วน้องที่เห็นเนี่ยพี่เห็นตั้งแต่บางคนก็ตั้งแต่ปี58 59ยังเป็นมาเป็นตัวแทนใหม่ๆนะคะของหลายบริษัทนะคะพี่จะคุ้นชินกับทุกบริษัทนะคะเพราะพี่ไปพูดที่ทุกบริษัทมาตั้งแต่ปี 50นะคุ้นกับทุกบริษัทมากแต่ตอนนี้เขาเป็นผู้บริหารระดับสูงเป็นเจ้าของสำนักงานเป็นฝ่ายเป็นสายและเรียบร้อยไปหมดนะคะ
THAIFA Day ซึ่งปีนี้จัดขึ้นเป็นปีที่ 2 โดยจัดด้วยกันทั้งหมด 4 ภาคได้แก่ ภาคใต้ในวันนี้วันอาทิตย์ที่ 16 มีนาคม 2568 ณ จังหวัดนครศรีธรรมราชของเรานี้ ภาคกลางวันเสาร์ที่ 10 พฤษภาคม 2568 ณ จังหวัดสุพรรณบุรี ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ วันเสาร์ที่ 19 กรกฎาคม 2568 ณ จังหวัดอุดรธานี และภาคเหนือวันเสาร์ที่ 13 กันยายน 2568 ณ จังหวัดนครสวรรค์ การจัดกิจกรรมทั้ง 4 ภาค นอกเหนือจากสมาชิกจะได้รับฟังสัมมนาวิชาการ เพื่อนำความรู้ไปพัฒนาตัวเองดังที่กล่าวข้างต้นแล้ว ในงานยังมีกิจกรรมมอบทุนการศึกษาจากมูลนิธิตัวแทนประกันชีวิต และที่ปรึกษาการเงินให้แก่เยาวชนในพื้นที่ ที่มีความประพฤติดีแต่ยากจน เพื่อเป็นกำลังใจในการศึกษา ด้วย Growth by Good คือหัวข้อของงานสัมมนาวิชาการในบ่ายนี้ ซึ่งเป็นวิชาการที่มุ่งจะปลูกแนวความคิดที่ดีในการทำงานตั้งแต่พื้นฐาน สร้างแรงบันดาลใจในการทำงาน เพื่อผลักดันให้ทุกท่านประสบความสำเร็จอย่างมั่นคงยั่งยืน โดยวิทยากรผู้มากความสามารถ คุณประดิษฐ์ประเสริฐเด่นดวง ผู้ซึ่งเดินทางแบ่งปันมาแล้วทั่วประเทศ โอกาสนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ในนามคณะผู้จัดงาน กระผมนายจารุวัฒน์วัฒนสมัย ประธานจัดงาน ใคร่ขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช นายสมชายลีล่าน้อย ได้ให้เกียรติให้โอวาทและกล่าวเปิดงาน THAIFA Day 2025 South ขอกราบเรียนเชิญครับ
ครับและก็แขกผู้มีเกียรติแล้วก็ผู้เข้าร่วมอ่านในวันนี้ทุกท่านนะครับกับผมนายสมชายลีลาน้อยผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชรู้สึกเป็นเกียรตินะครับอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดในครั้งนี้นะครับ ก็ในการจัดงานนะครับ THAIFA Day 2025 South นะครับซึ่งจัดโดยสมาคมตัวแทนประกันชีวิตและที่ปรึกษาการเงินนะครับก็เป็นการจัดนะครับเพื่อในการที่จะอบรมนะครับแล้วก็เสริมสร้างสมรรถนะนะครับในการขับเคลื่อนในบริบทอีกอย่างหนึ่งจะได้ทุกท่านจะได้มาพบปะนะครับในการเกิดความนะครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ ก่อนที่ผมจะมาเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยเมื่อก่อนผมก็เคยเป็นนะครับพนักงานครูพืชนะครับแล้วก็เคยเป็นทนายความนะครับแล้วก็เคยเป็นนะครับนิติกรศาลนะครับหลายอาชีพที่ผมดำเนินการนะครับล้วนมีความเกี่ยวข้องนะครับกับนะครับในการประกันชีวิตนะครับในการที่ทุกท่านนะครับถือว่าเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการช่วยเหลือ พี่น้องประชาชนนะครับ ในบริบทนะครับในการประกันนะครับถามว่าจากสถานการณ์โควิดที่ผ่านมานะครับก็ เป็นจุดหนึ่งนะครับที่จะทำให้ในการขับเคลื่อนในบริบทนะครับในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้อย่าง ดียิ่งนะครับ ในการดำเนินการของการจัดกิจกรรมต่างๆที่ท่านดำเนินการและการร่วมกันดำเนินการนะครับในการจัดในครั้งนี้ก็ในนามของจังหวัดนครศรีธรรมราชขอขอบคุณนะครับท่านจารุวัฒน์นะครับวัฒนสมัยนะครับประธานอนุกรรมการสมาคมตัวแทนประกันชีวิตและที่ปรึกษาการเงินจังหวัดนครศรีธรรมราชและทุกๆท่านนะครับที่อยู่ในที่นี้นะครับและที่ทุกท่านที่อยู่ทางบ้านที่ไม่ได้มาในวันนี้นะครับก็ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเปิดนะครับ THAIFA Day 2025 South ณ บัดนี้ครับขอบคุณมากครับ
ไทฟ่าเดย์ไทฟ่าเดย์ไทฟ่าเดย์เฮ้
พวกหนูขอขอบคุณ อย่างจริงใจสำหรับทุนการศึกษา จากผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านในที่แห่งนี้ หยดทานน้ำใจทุกหยดที่พวกหนูได้รับในวันนี้ มีความสำคัญเป็นอย่างมากในการ สานฝันในการเรียน พวกหนู ขอให้คำสัญญาว่าจะใช้ทุนการศึกษาให้เกิดผลประโยชน์สูงสุด จะตั้งใจเล่าเรียน เป็นคนดีของพ่อแม่และสังคมค่ะ หนึ่งความรักจากทุกๆท่าน จะสร้างหมื่นพันความฝันของพวกเราให้เป็นจริงขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอเสียงปรบมือน้องๆด้วยค่ะ
ผมบอก น้องคนหนึ่งว่า มาเป็นตัวแทนประกันชีวิตแล้วเนี่ย จะได้3อย่างด้วยกัน3อย่างนี้เขียนเป็นภาษาอังกฤษ ขึ้นต้นด้วยตัว I ทั้ง3คำ 3 I ที่ไม่ใช่ I คอกแคกนี่นะครับ I ตัวแรก สิ่งที่คุณจะได้จากการเป็นตัวแทนประกันชีวิตแน่นอนก็คือ I income แปลว่ารายได้ คนทำงาน ย่อมมีรายได้ และเป็นรายได้ที่ดี มากเมื่อเทียบกับอาชีพอื่นๆ I ตัวที่สอง คือ I independent แปลว่า มีอิสระในการทำงาน เป็นงานที่มีอิสระมากเมื่อเทียบกับอาชีพอื่นๆ I ตัวที่ 3 เขาบอกว่า last but not least ตัวสุดท้าย แต่จริงๆแล้วไม่ใช่สำคัญน้อยที่สุด เพราะเป็น I ที่ชื่อว่า impact Impact แปลว่าผลกระทบ พูดกันให้สวยๆก็คือ การสร้างประโยชน์ให้กับชีวิตคนอื่น เราสร้าง Impact เราทำให้ชีวิตคนอื่นดีขึ้น คุณเป็นตัวแทนประกันชีวิต ทุกวันที่คุณออกไปหาลูกค้า คุณกำลังสร้าง Impact ทำให้ชีวิตของลูกค้าดีขึ้น
อยากเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนนะ สำเร็จเร็ว ไม่สำคัญเท่าสำเร็จแล้วยิ่งใหญ่แม้ผมไม่ได้สำเร็จตามที่บริษัทบอกเรา แต่ผมกำลังมีชีวิตดีขึ้น
สัญญาว่าจะใช้เวลาปิดประชุม ของทุกท่านเนี่ยให้มีค่าที่สุดนะครับวันนี้โอเคไหมครับ จริงๆงานนี้ถือว่าสมบูรณ์แล้วนะของผมถือว่าแถมนะครับ จะใช้เวลาทุกท่านให้มีค่าที่สุดเรามาตั้งแต่ตอนบ่ายๆใช่ไหมครับเรามีวิชาการดีๆ ทั้งวันวันนี้วิทยากรไม่ได้พูดถึงเรื่องรวยเลยเนาะ พูดถึงคุณค่า พูดถึงเรื่องการทำตัวเราให้มีคุณค่าพูดถึงเรื่องขนาดเคสขึ้นกับขนาดความไว้วางใจถูกไหมครับ พูดถึงเรื่องความเชื่อใจพูดถึงเรื่องความเป็นมืออาชีพนั่นเนี่ยปรบมือดังๆให้กับพี่ก๊อกเลยครับ พี่ก๊อกน้องก๊อกอาจารย์ก๊อกของหลายๆคนนะครับ จะต้องเดินสายกับไทฟ้าอีก3ที่เนาะอุดรนครสวรรค์แล้วก็สุพรรณบุรีนะครับขอบคุณมากๆนะครับ เรามีช่วงของมอบทุนการศึกษาซึ่งเป็นถือว่าเป็นประเพณีที่งานของไทฟ้าทุกงานเราจะมอบนะครับปีทุกวันนี้อาจารย์สุรเทพก็ยังเป็นประธานมูลนิธินะครับ ก็เราทำมาต่อเนื่องอย่างที่ทางตอนช่วงดำเนินการเราว่ามูลนิธิเกิดจาก ผลกำไรจากการจัดงานเอพิกนะครับครั้งที่6นะครับปีนี้เราจัดครั้งที่20แล้วนะครับยินดีมากและดีใจมากที่วันนี้ทุกคนเนี่ยมารวมตัวกันทำกิจกรรมตรงนี้มันคือการแสดงไม่ใช่แค่มาฟังวิชาการหรือทำบุญกันนะครับมันคือการแสดงว่าสิ่งที่เราทำแล้วท่านคอพอต่างที่มานั่งเนี่ยรู้เลยว่า เราคุยอะไรกันอะเราเรียนอะไรกัน มันสร้างสรรค์แค่ไหนบางคนบอกว่าเราคือสหภาพ มันก็ประมาณนั้นนะสหภาพแต่ว่ามันไม่มีอะไรรองรับเป็นกฎหมายนะแต่จริงๆเรารวมตัวกันเพื่อก่อการดีไม่ได้ก่อการร้ายงั้นฝากเลยว่าจริงๆกิจกรรมแบบนี้มันเกิดขึ้นไม่ได้กรรมการตั้งใจมาก ประธานโอตั้งใจมากทุกอย่างตั้งใจมากถ้าพวกเราสมาชิกไม่ได้มาร่วมกันนะครับงั้นวันนี้ก็ขอบคุณจริงๆนะครับและเป็นบรรยากาศที่ดีและถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีอีก3ภาคที่จะจัดกิจกรรมแบบนี้และกิจกรรมของไทฟ่าที่ท่านนายกเล่าแต่ตอนเช้าแล้วว่ามันมีอะไรเยอะแยะที่จะจัดขึ้นมารวมทั้งเอฟปิกงานใหญ่ของเราที่คนต่างชาติตอนนี้ confirm มาประมาณเกือบ 2,000 คนนะครับ ยังขาดพวกเราที่ยังมีหลายท่านที่ยังไม่ซื้อบัตรยังมีเวลานะครับแล้วก็เรื่องสมาชิกนะครับใครยังไม่สมาชิกปรึกษาหน้างานได้นะครับงั้นหวังว่าทุกคนเนี่ยจะมีความสุขที่ผ่านมานะครับแล้วก็แล้วสุดท้ายคือปิด lucky draw ใช่ไหม ใครจะจับบ้างครับ ขอขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทุกคนขอปิดประชุมณตอนนี้เลยแล้วก็เดี๋ยว lucky draw กันนะครับขอบคุณครับ